มาแล้วจ้าลูกค้าวันนี้ทางโกดังของเรานะคะ จะพามาเปิดกระสอบรีวิวสเวตเตอร์ฮูดแขนยาวเกาหลีป้าย Hannuri นะคะ น้ำหนัก เก้าสิบกิโลมี หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวบวกลบค่ะ ลูกค้าค่ะกระสอบนี้นะคะ แฟชั่นเขาสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นลายฟอนต์ลายสกรีนหน้าหลังก็คือมาแบบแน่นๆ จุกๆกันเลยจ้าอยากบอกว่าแต่ละลายคือสวยมากลูกค้า และน้องเขานะคะ ลูกค้าก็ยังติดแบรนด์มาเยอะมากๆ มีทั้งแบรนด์กีฬาแบรนด์หรูและแบรนด์ดัง ๆ อีกเพียบเลยค่ะ งานนี้นะคะ ลูกค้าเขาจะมีแบบซิปหน้าแล้วก็มีแบบสวมหัวนะคะ และก็จะออกแนวคละไซส์นะคะ ลูกค้าใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ มีทั้งเล็กกลางใหญ่คละคละกันมานะคะ และเนื้อผ้าของน้องเขานะคะ ลูกค้าจะเป็นผ้านุ่มใส่สบายนะคะ สีสันก็ค่อนข้างมาครบทุกโทนเลยค่ะ กระสอบนี้นะคะ ลูกค้าอยากบอกว่าสวยใหม่สะอาดมากๆ ลูกค้าค่ะตำหนิก็คือมีน้อยมากๆ ลูกค้า สวยๆแบรนด์เยอะแบบนี้นะคะ ลูกค้ารับรองเลยค่ะว่าทำกำไรได้ดีแน่นอน และทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นนี่นะคะ เรารีวิวจากหนึ่งกระสอบนะคะ ลูกค้าเราไม่ได้หยิบจากที่อื่นมาปนเลยนะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูรีวิวคลิปเต็มตอนเปิดกระสอบของเราได้เลยนะคะ ทางเรานะคะได้รีวิวไว้ให้ลูกค้าดูครบทุกตัวเลยค่ะ ลูกค้ายกกระสอบไปนะคะ รับรองเลยค่ะว่าลูกค้าจะได้ผ้าสวยผ้าไหมผ้าสะอาดและแบรนด์เยอะประมาณนี้ทุกกระสอบเลยนะคะ รับรองเลยค่ะว่าสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนค่ะ ลูกค้ายกกระสอบไปนะคะ อันดับแรกนะคะ แนะนำลูกค้านะคะคัดหัวผ้าหางผ้านะคะ หัวผ้านะคะ ลูกค้าลูกค้าเลือกเอาตัวสวยๆสกรีนแน่น ๆ เลยนะคะ ลูกค้าและหัวผ้านะคะ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์เสมอไปนะคะ ลูกค้านำไปซักรีดเพิ่มเติมให้เห็นทรวดทรงของเขาเพิ่มเติมนะคะและจะทำให้เพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้าของเราได้อีกนะคะ ลูกค้าสามารถแยกขายทำกำไรได้เลยค่ะ รับรองว่าขายง่ายกำไรดีแน่นอน สินค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเขาจะทำกำไรให้เราได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สินค้าขายง่ายขายดีขายได้ตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าพลาดไม่ได้แล้วนะคะ ลูกค้าคนไหนที่เล็งไว้อยู่นะคะ รีบจับรีบจองกันไว้เลยค่ะ ทางเรานะคะมีสินค้าพร้อมส่งนะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox มาหาเราได้เลยค่ะ สินค้าของทางโกดังของเรานะคะ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายหลายรุ่นหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกอีกเพียบเลยค่ะ โกดังของเรานะคะ ลูกค้าเป็นโกดังขายเสื้อผ้ามือสองยกกระสอบนำเข้าเกรด A ทุกป้ายทุกกระสอบเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะได้กระสอบลูกที่เรารีวิวนะคะ ลูกค้ารับส่วนลดไปเลยค่ะ สามร้อย บาทในกระสอบนั้นนะคะ สินค้าของเรายังอยู่ครบทุกตัวนะคะ ลูกค้านะคะสามารถ inbox มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากพี่ๆแอดมินของเราได้เลยนะคะ ทางโกดังของเรานะคะ มีทีมพี่ๆแอดมินนะคะ คอยตอบแชทลูกค้าอยู่ตลอดเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะมาดูสินค้าที่หน้าโกดังของเรานะคะ ทางโกดังของเราก็ขอแนะนำลูกค้านะคะ ให้ดูรีวิวของเรามาแบบคร่าวๆด้วยนะคะ ลูกค้ามานะคะ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายนะคะ ว่าจะรับป้ายไหนกระสอบไหนกลับบ้านดีค่ะ และลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยู่ในโซนกรุงเทพหรือว่าอยู่ในละแวกใกล้เคียงนะคะ ที่ไม่สะดวกมาเองแต่อยากได้สินค้าเร็วนะคะ ทางโกดังของเราก็ยังมีบริการเรียก Grab ให้กับลูกค้าอีกด้วยนะคะ ลูกค้าทักแชทถามข้อมูลกับพี่แอดมินของเราได้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ที่สนใจอยากจะได้สินค้า สวยๆของทางโกดังของเราไปขายนะคะ ลูกค้าทักหาเราได้เลยนะคะ ทางโกดังของเรานะคะ ยังมีบริการส่งทั่วไทยและก็สปปลาวอีกด้วยนะคะ ลูกค้า inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนที่เข้ามาดูรีวิวของเราใหม่นะคะ ทางโกดังของเรานะคะ ก็ขอฝากลูกค้านะคะ กดติดตามเพจ Facebook ของทางโกดังของเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ และก็สินค้าใหม่ๆจากทางโกดังของเราอีกด้วยนะคะ ทางเพจของเรานะคะ อัปเดตคลิปใหม่ๆกันทุกวันเลยค่ะ ลูกค้ากดติดตามกันไว้เลยนะคะ